ดาวหาง Bernardinelli Bernstein หรือเรียกง่ายๆว่า ซี ทับ สองพันสิบสี่ ยู เอ็น สองเจ็ดหนึ่ง ชื่อเล่น BB เป็นดาวหางขนาดใหญ่ ถูกค้นพบโดยนักดาราศาสตร์ชื่อเปโดร Bernardinelli และแกรี่ Bernstein ถ่ายภาพพบครั้งแรก ในเดือนตุลาคมปีคศสองพันสิบสี่ ดาวหางอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ประมาณ สี่จุดสาม พันล้านกิโลเมตร เกือบเท่ากับวงโคจรของดาวเนปจูน และคาดการณ์ว่าจะเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ในระยะ หนึ่งจุดหกสี่ พันล้านกิโลเมตร ในเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่เราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ดาวหาง BB มีเส้นผ่าศูนย์กลางสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ความคลาดเคลื่อน สิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งวัดจากการปล่อยความร้อนของคลื่นวิทยุในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด แต่ในปีคศสองพันยี่สิบสอง กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้วัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ความคลาดเคลื่อน สิบห้า กิโลเมตร เป็นดาวหางที่ใหญ่มากที่สุดดวงหนึ่ง เท่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยค้นพบมา โดยใหญ่กว่าดาวหางทั่วไปที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง กิโลเมตร มากกว่า ห้าสิบ เท่า นาซาประมาณมวลคร่าวๆ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ พันล้านล้านกิโลกรัม ซึ่งมากกว่ามวลของดาวหางทั่วไปถึง หนึ่งแสน เท่า ดาวหาง BB มาจากเมกออด และอยู่ในวงโคจรของดาวเนปจูน ตั้งแต่เดือนมีนาคม คศสองพันสิบสี่ และจะผ่านวงโคจรของดาวยูเรนัส ในเดือนกันยายน คศสองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ดี ดาวหางไม่ได้มุ่งมาชนโลกแต่อย่างใด เพราะอยู่ห่างไกลมากจนอาจมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า จากการศึกษาในปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด โดยหน่วยงานที่มีชื่อย่อว่า ไอ โฟร์ ไอ เอส มีภารกิจบินสำรวจดาวหาง BB ในอนาคตที่มีวิถีโคจรโดยตรง และใช้พลังงานต่ำไปยังดาวหาง BB สามารถมีระยะเวลาการปล่อยที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม ช่วงปีคศสองพันยี่สิบสอง ถึงคศสองพันยี่สิบเก้า ยานอวกาศจะไปถึงดาวหาง BB พอดี ด้วยความเร็วสัมพัทธ์ สิบสองถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อวินาที ภายในเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อดาวหางตัดผ่านระนาบสุริยุปราคาที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด พันล้านกิโลเมตรจากดวงอาทิตย์ ไม่แน่ว่าการสำรวจบนดาวหาง BB อาจจะมีสิ่งล้ำค่า เช่นแร่ทองคำ หรือสิ่งเร้นลับอยู่บนดาวก็เป็นได้ มนุษย์ก็ต้องรอการสำรวจกันต่อไป ก็จบคลิปกันแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ กับผมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ